สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี โอ้โห มาถึง ก็มาดูมะละกอของเราเลยทีเดียววันนี้ ตื่นขึ้นมาก็มาทำงานตามปกตินะคะ เอฟ ซี แล้วก็มาดูลูกมะละกอเราหายไปเลยค่ะทุกคน แม่ ลูกมะละกอเรายังไม่ทันโตเลยนะคะ เอฟ ซี แล้วก็หายไปแล้วนะ แต่ตอนนี้อยู่กับมือพี่แล้วค่ะทุกคนนี่ นี่ค่ะ มีมือดีเด็ดเอาไปค่ะทุกคน <laughs> ยังไม่ทันได้โตเลย เจ้าพ่อเจ้าแม่เอ๋ย นี่ แกบอกว่าแกกลัวคนอื่นจะเด็ดก่อนค่ะทุกคน แกก็เลยเด็ดเอาไปเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะทุกคน แม่ตอนแรกคิดว่า ไอ้มะละกอตกหรือว่าหล่นเองนะคะทุกคนก็จะเสียใจหน่อยนึงเนาะ ที่ว่าเออเราไม่ได้เห็นตอนมันโตเนาะทุกคนตอนลูกมะละกอโต แต่ยิ่งเสียใจกว่านั้นที่โดนเด็ดค่ะทุกคนแม่มันไม่ได้ร่วงเองค่ะ ตอนแรกพี่นึกว่าเออรากมันอาจจะ ไอ้ หน่อยหรือกระถางอาจจะเล็กไปหรืออะไรนะคะทุกคนแล้วก็อาจจะน้ำเยอะหรือน้ำน้อยเนาะแต่ทำให้มะละกอลูกมะละกอก็ระร่วงเป็น ปกติเนาะเหมือนบ้านเราเนาะทุกคนแต่ที่ไหนได้ พอเข้าไปดูคนแก่ก็เห็นอยู่ในห้องแกค่ะทุกคน ก็เลยถามแกค่ะ แล้วพี่ก็พาแกมาดูตรงนี้ แกก็บอกแกก็เสียใจนะ แกก็คิดว่า ไอ้ <laughs> มันเป็นลูกแปลกดี แกก็เลยรีบเด็ดก่อนที่คนอื่นจะเด็ดค่ะทุกคน แกจะเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกค่ะ แต่พอพี่เล่าให้แกฟังว่านี่มันเพิ่งออกมาจากดอกเองลูกมันน่ะ ดีไม่ดีน่ะ ใหญ่นู่นเท่าขาเราเลยแหละหรือว่างี้ หรือเข้ากับลูกแตงโมเลยแหละเลยบอกแกงี้แกก็เสียใจค่ะทุกคน แต่ว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้เลยเนาะทุกคนเพราะว่าแกได้เด็ดออกไปแล้วค่ะ แล้วพี่ก็พาแกมาดูเนาะแล้วบอกว่าเนี่ยมันกำลังออกดอกอีกค่ะทุกคนแล้วก็อย่าเด็ดมันรอให้ดู รอดูตอนที่ลูกมันโตนะ แต่ว่าพี่ว่ามันช็อกแล้วค่ะทุกคนพี่ว่ามะละกอช็อกแล้วพอนี้เป็นลูกแรกเลยนะคะ เป็นดอกแรกเลยเนาะแล้วพอมาดอกที่สองก็ได้ร่วงไปแล้วนะ ถ้าใครได้ดูคลิปพี่ก็จะเห็นว่าดอกที่สองก็ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็ได้ร่วงไปแล้วเนาะนี่ อันนี้เป็นคือลูกแรกค่ะทุกคนแม่น่าเสียดายเนาะใหญ่กว่าโป้งมือแล้วค่ะ เท่ากับโป้งตีนแล้วอะแต่ถูกเด็ดไปก่อนค่ะ เอฟ ซี แม่เป็นที่น่าเสียดาย แต่ก็น่าสลดใจมากที่ว่ามันไม่ได้ร่วงเองเนาะโดนเด็ดเนี่ยสิโอ้ยเจ้าแม่เจ้าพ่อเอ้ย แม่แกบอก อย่างที่แกบอกแกกลัวคนอื่นจะเด็ดก่อนค่ะทุกคน แกก็เลยจะเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกค่ะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ เอฟ ซี ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย